โอเค
แป๊บนึงดูช่องก่อน
ครับ
กดลบลงไปก็ได้
โอเคครับผม มา
ขึ้นมาแล้วไปโลกสองโลกสองไหนวะ
ว่ามันอันนี้หรือยัง
สวัสดีครับทุกคนผม วันนี้ผมจะมาเล่น map SUPPERSONIC ใน Roblox นะครับ วันนี้
เชอชิวเชอโชฉิชังโชช็อก
ขอโทษทีที่ไม่ได้ไลฟ์สดก่อน ไป วันนี้เล่นแบบโซนิก ผมจะฟาร์มเวลให้ไปโลกห้าให้ได้ ซึ่งโลกที่ห้ามันต้อง rebirth ทั้งหมดห้าครั้ง
เชอชิวเชอโชฉิชังโชช็อก
เสียงหนูมันเบาไปปะแม่
ใช่มาชงฉงชงเฉกฉักชงเฉาะเอ็งเช่งแฉะชงฉิชังชงเฉาะ
เสียงพี่มันเข้าเข้าไมค์พี่ดูปะเนี่ย
เอ๊ะ
พี่รู้ปะเนี่ย
ไม่รู้
เสียงพี่มันเข้านะ
ฮะ ว่าน้องฟีบ้าเอาจุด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 
เอาดี
<laughs> น้องฟีบ้าเอาจุดจุดจุดมาเช็ดหน้า <laughs>
ๆ พูดไปเรื่อย
ติดพี่ติด ร้องพูดไปเรื่อย พูดเรื่องจริง <laughs>
อย่าไปเชื่อคนนี้เลยเขาเคยเป็นบ้า <laughs>
เนี่ยมันติดกันเยอะมากเลยฟ่ะโคตรเฟี้ยว
พี่อยู่โลกสองใช่ไหม
ใช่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 
โอเค เดี๋ยวน้องไปหา
โลกสีฟาร์มดีปะ
ก็ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีเยอะ
พี่วิ่งเล่น
พี่กำลังวิ่งเล่นอยู่สินะ
ใช่
โอเค น้องจะกลับไปกรีนฮิลแล้วต้องรออ๋อไม่ใช่ดิ น้องวิ่งซ้ำโอเค เก็บรางวัล
มิว
น้องมีเงินอยู่แสนแสนสอง
กิ่ง กิ่ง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 
อะ น้องรู้สึกว่า
มาดิเอ้ยได้พันห้าเหรอ
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็นบ้า เขาเคยบำบัด
เออเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าวัยรุ่นเกินไปเปล่า
มันมันไม่ได้เกินที่มันคือความจริง โอเค
พี่ได้อะไรมาก็ไม่รู้อะ มันเป็นลูกแก้ว
ลูกแก้วเก็บไว้
ลูกแก้วแล้วมันก็อยู่ในเนี่ยขวดโหลอะ
โอเคน้องเข้ามาโลกสองละ
วิ่ง ชิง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 
เดี๋ยวน้องจะไปฟาร์มโลกห้ามันเป็นจุดที่ฟาร์มดีที่สุด
เด้งไปได้แล้วเหรอ
อ่าน้องต้องกำลังฟาร์มอยู่เอ้ยไปแข่งขันดีกว่า
พี่อยากไปพี่อยากแบบเล่นวันเดียวไปโลกห้าอะไรเงี้ยได้ปะ
ก็ได้พี่ก็สามารถทำได้แต่
หนึ่งแม่โทรมา
แต่พี่ก็ต้องตั้งใจฟาร์ม
ฮัลโหล อันนึงมานึงมา
แม่แม่บอกว่ากินข้าวมันไก่ไหม
อันนึง เออมานึงมานึง ห้านาทีห้านาทีเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป เดี๋ยวหมดไอ้เนี่ยที่มันเป็นรูปลูกแก้วในโลเนี่ยเดี๋ยวพี่ลงไป เฮ้ยอยากแข่งอีกรอบนึงอ่ะ
ก็
อยากแข่งกับน้องฝ้า
รอ
ฝ้าไม่เท่าไหร่
ลอง ฮะ
ไม่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสามสิบ
กูแพ้ ฝ้าพี่ขอที่หนึ่งนะพี่จะเก็บเวล
เอางี้ น้องให้พี่ไปก่อน ห้าวิ
สองห้าวิโอเคสวย
แล้วพี่จะได้รู้ว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงมันคืออะไร
เวลเก้าสิบแล้วเนี่ยพี่อะ เหลืออีกห้าเวลพี่ก็ได้ rebirth แล้วไง
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้น้องเป็นไมเคิลแจ็คสันแบบเกาะกำแพงอยู่ด้วย
ความเร็วพี่มันโคตรสูง
Oh my god
อ่ะ เอ้ยกอแม่งเอื้อก่อนไม่ได้มันเหมือนอวีเลย
อีก อีกยี่สิบสอง
เกมไม่ดีเลย
อีกยี่สิบสองวิ เฮ้ยขอโทษ รู้สึกมันจะเป็นไข้ โอ๊ย
เออเก้าสิบสองแล้ว
น้องอยากแชร์หน้าจอให้พี่ดูนะไปโลกไอเนี่ยโลกสี่เออโลกห้า
เฮ้ยกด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 แข่งกดแข่ง
กดแข่งใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ให้พี่ไปก่อนห้าวิใช่ไหมได้
ดูดิว่าด่านสั้นด่านยาวโอเคด่านยาว
วอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มก่อน มาห้าวินะ นับเลยพี่นับเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล number one
กูชนะ
อ่ะดูดูที่มันขึ้นแล้วกัน
อ้าวทำไมมันทำไมพี่ที่สองอ่ะ ที่ไม่เห็นเองเลย
ก็ ก็น้องตามทันไงเขาเรียกว่าเร็วเหนือแสง รู้จักเปล่าเร็วเหนือแสงอ่ะ
นั่นแหละพี่ลงไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคไป อาบน้ำ
เล่นไปก่อนเลย
น้องไม่ว่า ว้าว อืมแล้วเราจะขึ้นอันนั้นยังไงอ่ะ แล้วอันนี้อ๋อต้องขึ้นจากตรงนี้สินะ แล้วเราก็ค่อยกระโดดไปอันนู้นอันนี้อันนั้นอ๋อเข้าใจแล้วเราต้องไปสไลด์ตรงนู้นแล้วมันก็จะพาเราไปปุ๊บปิ๊บปั๊บ วิ่ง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 อ้าหล่น โอเควิ่ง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 ตีลังกาไปหนึ่งทีโชว์ออฟไปหนึ่งที ว้าวเก็บ point รัวๆเลย ว้าว ว้าว เอาเดี๋ยวเก็บ point ตรงนี้ก่อนเก็บให้คุ้มเอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม โอเคในเซิร์ฟนี้มีอยู่ไม่กี่คน วิวโคตรคุ้มเลยงาโคตรดีเลย ดีแบบถึงขั้นระดับ เอช ดี ว้าวตรงนี้ก็น่าจะขึ้นไปได้ด้วยเนาะ วิว วิ่ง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 อ่ะเฮ้อไปไม่ได้ ดังนั้น เราจะคลิกเอาแต่คลิกโกงก็ไม่ได้อย่าอุ้มงอนเงี้ยว เอ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมันมีสปริงปะ โอมดูเหมือนแล้วน่าจะไม่มีสปริง วิ่งต่อ วิ่ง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 แอ้เลยอีกแล้ว อ่าไม่ไปแข่งดีกว่าไม่มีคนเข้าไป วิวเก็บ point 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 ว้าว point รัวๆเลย point รัวๆเลยว้าวว้าว สุดยอด point เต็มเลย ที่เหลือก็รอ point เกิด ว้าวตรงนี้ point เกิดแล้วว้าวตรงนี้ก็เกิดอ่าเก็บไปได้อ้าวเก็บสิเฮ้ยโอเคเก็บแล้ว อ่ามีตรงไหนอีกไหม มีตรงไหนอีกไหม มีโอเคโลกสามเราไปได้เรารู้แล้วแต่ว่าเรายังไม่พร้อม เราจะฟาร์มโลกนี้เพราะว่าโลกนี้มันคุ้มสุด อืม ปิ้งปอง มอมเมีย สุมาระ อืม เมื่อกี้ เอ๊ะเลยอีกแล้ว โอเคเลยทุกครั้งเลย ต้องดูก่อนว่าพอยเกิดยังถ้าพอยเกิดแล้วเราค่อยไป วิ่ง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 ไม่ถึงอีกแล้ว วิ่ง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 อ้าอีกแล้วอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งอ่ะอีกแล้ว วิ่ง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 เอางงเก็บ point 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 ครับผม หนูขออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมมานะครับเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแป๊บหนึ่ง